เนี่ย เอาเธอทำอะไร
ตามาจากกรุงเทพ
เอาเธอตัดผมที่ไหนอ่ะ
ตามาจากกรุงเทพ
เหรอ อุ้ยทำไมเธอล้อหล่อ ตัดผมโคตรหล่อเลยเนาะ ใช่ไหมเธอจะไปช่วยฉันปลูกต้นไม้ไหมเนี่ย
มาขี้เกียจ
ระวังตกลงเองนะลงเองได้
เย็นนี้ฉันจะไปทำ ฉันว่าจะไปปลูกต้นผักหวานนะเนี่ยอุ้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 ยโอ้โห ปู่เชียรตัดผมหล่อมากเอาแป้งมาทาให้หลานอย่าเพิ่งลง ทาแป้งก่อน โอ้โหตัดหล่อมากเลยดูดิ
รอนี่ช่างขั้นเทพแล้ว
โอ้โหปู่เชียรลูกค้าเยอะนะวันนี้ได้ไป5,000เหรอ
วันนี้ได้
ไม่ปู่เชียรตัดผมได้เยอะนะวันนี้
3,500แล้ว
ปู่เชียรแซงคิวยะตังเลยอ่ะ ใช่ไหม
แพงไหม
ถามปู่เชียรนี่ได้กี่บาทละ
กี่บาท
ถามนี่
3,500
เยอะจัง
เยอะจัง <laughs> เยอะปะ
ไปกินไอติมแล้ววันจันทร์เราไปกินไอติมเลย
ไปกินไอติมปู่เชียรเลี้ยงไอติมไหม
5บาท
ฮะ
กินเนื้อย่างได้ไหม
ฮะ ได้
<laughs> ไหนเงยหน้าขึ้นดิ
หมูอยู่ในตู้เย็นน่ะย่างกินเลย
มันโอเคไหมเนี่ย เธอว่าเธอโอเคไหม
เดี๋ยว
เธอโอเคไหม โอเคมากเลยนะเนี่ยโอเคโอเค